สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 390 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนี้นะครับ ก็ได้ภาพมาใหม่นะครับ เป็นชุดที่ยังไม่เคยลงนะครับ แต่ก็จะทยอยลงวันละนิดวันละนิดนะครับ บางทีได้มาเยอะแล้วมันต้องทำคลิปช่วงเย็นนะครับ ก็เลยมีคลิปพิเศษออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ วัดระฆังองค์นี้นะครับ จะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อสังขยานะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ สภาพการใช้นี่ก็คือยุ่ยไปเลยนะครับเนี่ย ช้ำเลือดช้ำหนองประมาณนั้นนะครับ ดูเนื้อนะครับนี่ก็คืออยู่ในกรอบมานานนะครับ อยู่ในกรอบสแตนเลสมานาน สภาพก็เลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแห้ง เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวแห้งนะครับ พอไปนานๆปุ๊บมันก็จะขึ้นแตกลายงาด้านในนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นมวลสารนะครับ ยังมีมวลสารให้เห็นนะครับ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์องค์นี้นะครับ ขอ350นะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ บางขุนพรหมนะครับ คราบน้ำมันน้ำตาลจะขึ้นมาเยอะนะครับนี่ครับเนื้อ องค์นี้เนื้อจะดูแกร่งนะครับ ด้านในจะขาวๆแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็มีคราบน้ำตาลนะครับ ขึ้นมานะครับ คาดว่าเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วที่ผุดออกจากเนื้อนะครับ แล้วเนื้อแข็งมากนะครับองค์นี้ เป๊กๆๆนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ เขาเรียกโพ8นะครับอย่างนี้วัดระฆังนะครับ เป็นพระลงรักเก่ามานะครับ แบบนี้นะครับ คราบรักเริ่มหลุดล่อนออกไปแล้วนะครับ คราบเหลืองๆด้านหลังนะครับ คล้ายๆคราบรักเหมือนกันนะครับ เป็นคราบความเก่า พระจะมีทั้ง คราบรักและคราบหอระดานนะครับ หอระดานก็จะออกเหลืองๆนะครับ เหมือนรักเหมือนกันครับคุณสมบัติคล้ายๆรักนะครับ นูเม็ดมวลสารนะครับจัดจ้านนะครับ องค์นี้350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนนะครับ องค์นี้เป็นอกราวนูนนะครับ เขาจะนูนๆขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ เป็นช่อขึ้นมาอย่างนี้มาติดกันตรงนี้เป็นช่อใหญ่ขึ้นไป พอหล่อลงมาปุ๊บมันจะไหลลงไปเข้าสองข้างนะครับเพราะพระองค์ใหญ่ เขาก็เลยต้องทำเป็น นูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นเดือยสองข้าง คราวนี้การผลิตตั้งแต่แรกเนี่ย นูนๆมาเงี้ยเราก็ไปตั้งแล้วมันแบบ ตั้งไม่ได้นะครับ เขาก็เลยไป ปาดออก แล้วต่อโค้ดมาแทนนะครับกับไม่ต่อโค้ดครับมีเหมือนกันนะครับ ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ เป็นพิมพ์ นี่เขาเรียกพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A หน้าฝรั่งนะครับ ขออภัยนะครับ พิมพ์ B นะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่ง จะคล้ายๆพิมพ์ A นะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆกันนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ อินโดจีนนะครับวัดสุทัศน์ ปลุกเสกนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับบางทีจำพิมพ์ไม่ได้นะครับต้องขออภัยนะครับ พระมีหลายพิมพ์นะครับแล้วก็นานๆจะเจอมาทีนะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์อกราวนูนนานๆจะเจอทีนะปกติ ที่เจอเขาจะเป็นต่อโค้ดอันนี้คือเขาหล่อมาในตัวนะครับ หายากกว่าที่ต่อโค้ดนะครับ แบบนี้หายากกว่านะครับหายากมากนะครับ ขอนะครับองค์นี้ขอนะครับขอ600นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ หลังยันนะครับ เนื้อสำริดนี้ เป็นเกล็ดนะครับขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ เป็นเกล็ดจุดๆๆๆนี้นะครับ แล้วมือจะไขว้กันอย่างนี้มือจะไขว้กันเขาเรียกพระปิดตามือไขว้นะครับ ผมก็เรียกว่าพระปิดตามือไขว้นะครับ เป็นพระ เหมือนพระทางใต้เหมือนกันนะครับ พระปิดตาองค์นี้นะครับเนื้อสำริดนะครับ ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ หลังยัน สภาพสึกนะครับ เป็นพิมพ์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าก็มีกี่พิมพ์นะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อเพชร หลังยันนะครับ สนิมขึ้นเต็มองค์นะครับ จะมีทั้งสนิมเขียวสนิมแดงขึ้นมานะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับองค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ รูปหล่อนะครับ พิมพ์ทรงเหมือนคล้ายๆหลวงปู่ทวดแต่ไม่ใช่นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ ผู้สร้างเสือ ผู้สร้างสิงห์นะครับไม่ใช่เสือนะครับ ผู้สร้างเสือที่โด่งดังนะครับ ถ้าจำผิดก็ขออภัยนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับแบบนี้นะครับ สภาพความเก่าก็ สึกไปนิดนึงนะครับ หล่อช่อแล้วมีรอยตะไบนะครับ ตะไบเพื่อ ตกแต่งนะครับ พระอาจจะสึกไปนิดนึงนะครับ มีเม็ดสนิม ขึ้นตามองค์นะ จะเป็นเม็ดเขียวๆดำๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ ขอ350นะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระผงนะครับ ลงรักลงชาติเก่านะครับ ลงรักจะดำๆ ลงชาติจะออกสีแดงๆนะครับ ปิดทองมาด้วยนะครับนี่ ลงรักเสร็จปุ๊บทาชาติแล้วก็ปิดทองมา เป็นพระทางกรุงเทพนะครับแบบนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ภูพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ตัดปีกออกนะครับ ปีก นี่ครับด้านล่าง ด้านข้างทั้งหมด หลวงปู่ภูพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับแรกๆผมก็นึกไม่ออกนะครับ ว่าพิมพ์นี้จะเจอสัก นานๆจะเจอทีนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ วัดอินนะครับ พิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ ขอ350นะครับ พร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ พระผงวัดปากน้ำนะครับ ได้มา2องค์นะ แล้วก็แบ่งพี่ท่านหนึ่งไปนะครับ องค์หนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับ หน้าตาชัดนะครับ เคลือบมาแบบนี้นะครับ พระผงวัดปากน้ำนะครับ ไม่ทราบรุ่นนะ เพราะว่ามีหลายรุ่นนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบรุ่นนะ มีตั้งแต่ รุ่น1รุ่น2รุ่น3นะครับ องค์นี้หูตาชัดนะครับ มือชัด ขอ350นะครับ ผมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ได้มาจาก ชาวบ้านเมื่อวานนะครับ พอดีเขา มาขายเสื้อผ้านะครับเราก็ ผมก็ไปซื้อ ไปเดินดูเสื้อผ้าดูของสด ดันได้พระมาเพิ่มนะครับ ผมให้ดูตรงมือตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วกำลัง เกิดไขด้านในนะครับเนี่ย เป็นพระท่ากระดานนะครับองค์นี้ เกิดไขผุดขึ้นมาจากด้านในนะครับเนี่ย คือด้านนอกเห็นดำๆนี้คือเขาลงรักมานะครับ เป็นพระท่ากระดานลงรักมา ด้านในก็พอเกิดไขปุ๊บมันผุดขึ้นมา ทะลุเนื้อรักขึ้นมานะครับ เนี่ย ผุดขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูด้านล่างเป็นธรรมชาติมากนะครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ ขึ้นมาเต็มนะครับ ผุด ดันลักออกมานะครับ ไอเนื้อไขตรงเนี้ย เขาดันลักออกมา แล้วสนิมแดงเนี่ยก็ดันลักออกมาเหมือนกันเนี่ย สนิมแดงดันลักออกมาครับ พอดันออกมาปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้แดงๆนะครับ ขาวๆแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ ผสมกับลัก พระท่ากระดานนะครับ เนื้อ เป็นเนื้อตะกั่วลงรักนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วลงรักนะครับไม่ใช่ชินเงินนะครับอย่างนี้นะ จะออกคล้ายๆชินเขียวด้วยนะครับแบบนี้นะ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ นี่ครับมาด้วยกันนะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับเป็นพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์อะไรนะซุ้มกอหรือเปล่านะครับ มีเขาจะมีอันนี้ ของหลวงพ่อโหน่งก็จะมีตรงนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยขาวๆบนเนื้ออย่างเงี้ย เป็นเหมือนเนื้อว่านที่ผสมเข้ามานะครับเพราะเวลา ผสมเข้ามาใน พระ พอเวลาไปเผาปุ๊บเกิดการไหม้เป็นสีขาวๆนะครับเนี่ย สลายตัวไป หลุดออกบ้างเป็นร่องๆอย่างนี้บ้างนะครับเนี่ย บางองค์บางก็ยังติดอยู่ขาวๆก็มีนะครับ ไม่ใช่จะหลุดทั้งหมดนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาลงรักไม่ทราบที่นะแต่พิมพ์คล้ายๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเหมือนกันนะครับ ลักษณะการทำก็จะกดลงไปปุ๊บ แล้วก็ปาดหลังแล้วก็งัดขึ้นทางนี้นะครับ ใช้ปีกนี้เป็นประโยชน์เพื่อการงัดขึ้นพระจะมีการแอ่นนิดนึงอย่างนี้นะครับพระจะแอ่นนะครับ เป็นลงรักเก่ามานะครับ ผมไม่ทราบที่นะ ผมเอา300นะครับองค์นี้ขอ300พร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ ช่อมีหล่อช่อนะครับเมฆพัดองค์นี้มีหล่อช่อนะครับ ช่อจะอยู่ด้านบนเห็นไหมเห็นไหม นูนๆเหมือนจะกลมๆเนี่ย หล่อมา เมฆพัด หลังยันนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ เมฆพัดหนุนดวงเสริมดวงนะครับ ตกก็แตกนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ หัวบานเย็นนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นเนื้อผงนะครับ พิมพ์เล็กๆน่ารักครับพิมพ์เหมือนคล้ายๆจักจั่นเหมือนกันนะครับ เนื้อผงสวยนะครับองค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ